สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่พัทยากัน อันนี้จะเป็นก่อนติดตั้ง มีแค่แปอยู่ ลูกค้าใช้เป็นสีขาวรุ่นลอนสูง สามสิบห้า มิล หนา สอง มิลตัวนี้ครับ ทนกรดด่างได้ดี ยิ่งบ้านที่มีสระว่ายน้ำ มีไอระเหยจากคลอรีน ยิ่งต้องใช้ เพราะหลังคาตัวนี้จะไม่หลุดร่อน และไม่เป็นสนิม อันนี้เป็นภาพหลังติดตั้ง เรามีรับประกันบิดงอกรอบแตก และมีรับประกันติดตั้ง ถ้าบ้านที่ติดทะเล หลังคาก็สามารถทนไอเค็มทะเล สามารถใช้ได้ครับ และมีบริการจัดส่งด้วยครับ